Hurricane Racing Performance.
เริ่มจากความสงสัยจากผู้คนและคนที่ยังไม่มั่นใจในการใช้กรองสแตนเลสจึงเกิดเป็นคำถามมากมายเกี่ยวกับกรองอากาศของ HURRICANE กรองสแตนเลสดีจริงไหม ใส่แล้วรถจะพังไหม กรองฝุ่นได้จริงไหม เครื่องยนต์จะสึกหรอหรือเปล่า ใช้ไปนานๆแล้วจะมีผลกระทบอะไรหรือเปล่า วันนี้เราจะพาไปไขข้อสงสัยกัน เพื่อพิสูจน์ข้อสงสัยทั้งหมดนี้ ทาง HURRICANE จึงได้ส่งกรองอากาศสแตนเลสให้กับทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ได้ทำการทดลองใช้กับรถ Toyota Sienta และ Toyota Fortuner ซึ่งตัวแปรที่ใช้ในการทดลองในครั้งนี้ก็คือ กรองกระดาษมาตรฐานโตโยต้าและกรองสแตนเลส HURRICANE โดยมีการขับระยะทางทั้งหมด 10,000 กิโลเมตร และทำการเก็บตัวอย่างน้ำมันหล่อลื่นจากการกรองน้ำมันหล่อลื่น เพื่อนำไปทำการวิเคราะห์และสรุปผลต่อไป สิ่งปนเปื้อนที่พบในน้ำมันตัวอย่างนั้นมีทั้งหมด 5 ชนิดด้วยกันได้แก่ ดีบุก ตะกั่ว เหล็ก อลูมิเนียม เงิน แสดงในรูปแบบของกราฟเพื่อเปรียบเทียบกัน สีน้ำเงินแทนกรองอากาศมาตรฐานโตโยต้า สีแดงแทนกรองอากาศสแตนเลส HURRICANE ทำให้เราทราบว่าผลลัพธ์ค่าความแตกต่างระหว่างกรองอากาศมาตรฐานโตโยต้าและกรองอากาศสแตนเลส HURRICANE มีค่าความแตกต่างกัน สิ่งปนเปื้อนจากฝุ่นละอองเศษโลหะในน้ำมันหล่อลื่นของกรองอากาศสแตนเลส HURRICANE มีค่าน้อยกว่ากรองอากาศมาตรฐานโตโยต้าทั้งหมด สรุปผลการทดลองได้ว่ากรองอากาศสแตนเลส HURRICANE สามารถกรองอากาศได้ดีและยังช่วยลดการสึกหรอของเครื่องยนต์ได้ดีกว่า เพราะว่าอากาศไหลผ่านได้ดีทำให้จุดระเบิดได้ดีกว่ากรองกระดาษทั่วไปอีกด้วย